ห้าธันวา
ว่าแบบนี้
โอ๊ย
ความจาด้าค่ะ
ไม่เป็นไรพี่วิวเรามากินข้าวกันเถอะ
คนนัดห้าธันวา จาด้านัดที่ห้าพฤศจิกาดีมากลูก โอเค วันนี้เรามาเดทกันนะคะ
เรามานั่งกินข้าวที่ร้าน
วันนี้เรามาออกเดทกันสองคน
โอ้ถือว่ากันตลกอ่ะพี่วิว เอาแกงคั่วลูกไก่ใบชะคราม ไม่น่าแล้ว
ไม่ไม่เคยมีครั้งไหนที่จำมาถูก โอ้ยเลี้ยวเฮ้ยทำไมไม่มีรถเลยนะ เอ๊ยยังไงนะ อ๋อ
เด๋ออะจริงจังโคตรเด๋ออะ เฮ้ย ดีนะแบบมันแบบมันไม่ใช่แบบเช้าตรู่มากๆแล้วพี่วิวต้องแบบตื่นโคตรเช้าอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
อันนี้ก็โคตรเช้าแล้วแต่ว่า
<laughs> เช้าสุดในชีวิตแล้วนะ
อืม
เช้าวันนี้ก็ไม่ต้องนอนแล้วนะ
หนึ่งแบบหนูกับอาหารก็ได้พี่วิว
มา
เมนูเด็ดค่ะอันนี้ ยำข้าวฟ้าใส ผักเยอะมากสมุนไพรเยอะมาก อันนี้เลยทีเด็ดมากๆ พี่วิวชิมลูก อร่อย